ไฮยาเป่าจ้าทุกทุกท่านจ้ามื้อนี้นะคะก็เป็นวันจันทร์แล้วนะจ๊ะออมสินนะคะบ่ได้พามาเก็บเห็ดเนาะแต่ออมสินเอาวิดีโอเก่านะคะมาให้เบิ่งนะคะว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะเราสามารถเฮ็ดเมนูอิหยังแหน่นะคะออมสินจะบอกว่าเห็ดผึ้งหวานนี่เฮ็ดได้หลากหลายเมนูมากนะคะเราจะเฮ็ดเป็นอ่าซุปเห็ดก็ได้นะคะทุกคนซุปเห็ดแบบใส่ครีมเหมือนอ่ายุยุโรปเขาเฮ็ดกันนะคะ หรือว่าเราจะผัดใส่อ่าสปาเกตตีก็ได้นะคะ ถ้าแม่นสไตล์ไทยๆนะคะก็จะเป็นซุปเห็ดเนาะ แล้วก็จะเป็นอ่าผัดกะเพรา นะคะ หรือว่าผัดอ่าผัดเห็ดจั่งซี้อะค่ะทุกคน ผัดเห็ดใส่น้ำมันหอยจั่งซี้นะคะก็อร่อยนะคะ ผัดเห็ดใส่ผัดเห็ดใส่น้ำมันหอยใส่โหระพานี่ถือว่าอร่อยมากนะคะ หรือว่าเราจะผัดกะเพรานะคะ ใส่กุ้งใส่หยังแล้วก็เอาเห็ดเนี่ยนะคะใส่นำนะคะสำหรับออมสินนะคะมื้อนี้ออมสินมีเมนูนึ่งเห็ดนะคะ ทุกคนออมสินนะคะ เอาเห็ดอ่อนๆนะคะ เอาไปนึ่งนะคะ นี่จ้ะแล้วออมสินเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มอ่าปลาร้านะคะ ทุกคนค่ะเฮ็ดน้ำพริกปลาร้านี่เลยจ้า มาเบิ่งรสชาติกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใดนะจ๊ะ
กินกับซีฟู้ดนะน้ำจิ้มซีฟู้ดดู
เดี๋ยวออมสินสิชิมให้เบิ่งจ้า
อืม หวาน
นี่จ้ะออมสินนึ่งบ่โดนนะนึ่งประมาณอ่าประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะคะ นี่เลยจ้ะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปจ้า
อืม อร่อย เดี๋ยวจิ้มกับน้ำพริกปลาร้า อืม ออมสิว่าน้ำพริกปลาร้าโอเคกว่า เดี๋ยวมาจิ้มกัน
นี่จ้ะ จิ้มน้ำพริกปลาร้านะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะอู้ปลาแดกเป็นตอนๆนะจ๊ะออมสินใส่ตอนนึงนะจ๊ะเนี่ยค่ะ ปุ๋ยลงไปเลยจ้ะ
น้ำพริกปลาร้า อร่อยทั้งสองแบบ จอมสินชอบน้ำพริกปลาร้ามากกว่า อืม เห็ดผึ้งหวานเขาจะกึบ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 นะทุกคน
เนี่ยค่ะ ออมสินเก็บเห็ดมาแล้วนะคะ ออมสินบ่ได้ล้างเห็ดนะคะเนี่ยค่ะจะผึ่งเห็ดไว้แบบนี้นะคะแล้วค่อยจั่งปาดไปตากแดดไว้นะคะ ทุกคนแบบนี้จ้ะ เนี่ยเราก็หั่นสไลด์แบบนี้เลยตากแดดไว้นะจ๊ะจนกว่าเขาจะแห้งนะ ไปเดี๋ยวเอาสองเห็ดตัวนี้นะคะ เห็ดสองดอกนี่นะคะ เอาไปให้ตาหมูเฮ็ดแกงค่ะ พอดีตาหมูบอกว่าฉันอยากกินแกงแบบแกงอ่าแกงกะหรี่จั่งซี้นะคะ ทุกคน แต่ว่าเขาจะบ่คือเฮ็ดคือจั่งบ้านเรานะ เขาจะเฮ็ดแบบแค่ใส่ผงกะหรี่ซื่อๆนะคะ ใส่ไก่นะคะ แล้วก็ใส่เห็ดนะคะ นี่คือเป็นผง กะหรี่นะคะ
Two lumps.
ทุกคนค่ะ ซึ่งผง กะหรี่นี่นะคะ
Two lumps out.
เขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็แค่ใส่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็คนๆนะคะ แค่นั้นเองนะคะบ่ยากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ผงกะหรี่นี่ไปซื้อจากร้านในช็อปนะคะบ่ได้บ่มีตามเทสโก้นะ จะมีพวกช็อปพวกขายเนื้อแยกต่างหากนะเขาจะขาย ส่วนออมสินนะคะก็จะเนี่ยค่ะหุงข้าวนะคะ เพิ่นก็จะเตรียมไว้นะคะ นี่ขั้นแรกนะคะ เพิ่นก็ใส่ไก่ไปเลยจ้า ผัดนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดจ้ะ สังเกตเนื้อเห็ดบ่คะทุกคนค่ะ เนื้อมันจะแน่นมากนะคะ เห็ดนี่กินแทนเนื้อกินแทนเป็นเนื้อหมูได้เลยนะคะ เพราะมันจะกรึบกรึบกรึบนะทุกคน รสชาติถือว่าอร่อยมากเนี่ย เห็ดรุ่นนี้นะคะ แบบโอ้โหอร่อยนะคะเนี่ยบ่บานเยอะนะคะบ่ดอกแก่นะ ดอกพอดีดอกอ่อนๆอุ้ยอร่อยแท้นะคะทุกคน นี่ผัดเข้าไปเลยนะคะ
ว้าว so nice อะตาหมู
Huh?
อืม very nice.
เพิ่นสไตล์ตาหมูนะคะจะเฮ็ดง่ายๆของเพิ่นนะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยจ้ะบ่ยากนะคะ
อืม
Normally you would chop an onion,
แล้วก็หั่นนะคะ หั่น หอมนะคะ
dice it into
เพิ่นบอกว่าหอมนะถ้าหั่นแบบ
small pieces.
อืม
แบบไอ้ กุ๊กจีนเขาเฮ็ดเนี่ย
Chinese style is like
เขาจะหั่นหัวใหญ่เขาหั่นชิ้นใหญ่จั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็จะอธิบายให้ฟังนะ
อืม
นี่
chunky.
มื้อนี้ก็จะเป็นหน้าที่ตาหมูนะคะ ที่เฮ็ดกับข้าวให้ออมสินนะคะ
<clears throat>
นี่เลยหั่นไปนะคะมันก็บ่ได้น้อย ปานใดบ่ได้ใหญ่ปานใดดอกใน
It's bigger
ความคิดของออมสินนะคะ
bits of onion.
นี่หั่นประมาณนี้แหละจ้ะ
Yeah?
เพิ่นเป็นหยังเพิ่นบ่ค่อยปาดจนถึงหัวแม่นบ่จ๊ะเพิ่นว่าถ้าปาดจนถึงหัวนะคะ
Yeah.
ไอนะคะ มันแบบไอก็หยังว่าที่เราเฮ็ดให้เราแสบตาน่ะ มันจะขึ้นนะ เขาก็เลยหั่นบ่ได้ให้ไปถึงจนหัวไปไปจนถึงด้านหัวนะจ๊ะ นี่จ้ะ มาแล้วค่ะ ออมสินก็ซอยเพิ่นผัดจ้า นี่เลยนะคะ จริงๆแล้วเห็ดนะคะใส่อ่าดอกเดียวก็ได้จ้ะเบิ่งแล้ว <laughs> สองดอกทรงสิเยอะไปนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะตามด้วยพริกนะคะพริกไทยดำนะจ๊ะ อันนี้ก็เพิ่นก็เติมน้ำลงไปจ้ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าว่าผงกะหรี่จะเริ่มเหนียวนะ นี่จ้ะ ส่วนไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ
Take picture.
อืมเบิ่งหน้าตาคนเฮ็ดนะจ๊ะอืมคนไปเรื่อยๆนะคะ วิธีการเฮ็ดก็บ่ยากนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาคนเสร็จแล้วมันก็จะเหนียวๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่ไปเลยจ้า บ่ต้องปรุงอิหยังเพิ่มนะคะทุกคน เพราะว่าเขาปรุงมาเรียบร้อยในผงกะหรี่แล้วนะคะ เนี่ยก็คนไปจั่งซี้จ้ะ นี่คือเมนูที่ทำจากเห็ดนะคะ ที่ออมสินเอามาให้เบิ่งคร่าวๆเนาะ
Chinese chicken and mushroom curry.
ตอนนี้นะคะที่ออมสินกำลังบรรยายว่าออมสินบ่ค่อยเว้าเสียงดังเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ประมาณตีสี่ห้าสิบนะ เพราะว่าออมสินเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะเตรียมตัวไปทำงานนะ ก็เลยเออลงคลิปให้เพื่อนๆพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเบิ่งดีกว่าเนาะว่าเมนูเห็ดของออมสินกับตาหมูเฮ็ดน่ะเป็นแบบใดกันแน่นะคะ นี่เขาเอิ้นอ่าแกง
Yeah, with pleasure.
เขาเอิ้นแกงหยังเนาะอยู่นี่นะ
แครนเบอรี่อร่อยไหม
แกงกะหรี่บ่วะออมสินจำบ่ได้นะคะ เนี่ยจ้ะ อืม อืม ถามว่าอร่อยไหม อุ๊ย อร่อยค่ะทุกคนค่ะ มันจะกรึบๆๆเลยนะคะ นี่จ้ะ ดอกนี่แหละจ้ะที่เอาไปผัดนะคะ <laughs> นี่นะคะ เห็ดของเรานะคะ เอาละค่ะ ทุกๆท่านค่ะ กะซั้นกะส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายจ้า